ฟิตติ้ง OneNightStand พิม เอสเธอร์ ปันปัน จับคู่ ซี แบงค์ โก้ ณภัทร ปล่อยภาพ fitting ละครเรื่องใหม่ชื่อเรื่องสุดแซ่บ OneNightStand คืนเปลี่ยนชีวิตของค่ายเชน สองห้าหกหนึ่ง นำโดยสามสาวสวยพิมพิมประภา เอสเธอร์ สุปีลีลา ปันปันสุทัตตา ประกบคู่กับสามหนุ่มหล่อทั้งแบงค์อาทิตย์ โกวสินทร์ ซีพฤกษ์ ณภัทร สำหรับ OneNightStand คืนเปลี่ยนชีวิต เล่าถึงสามสาวที่ครองบัลลังก์ความฮอต ครองตำแหน่งจุดสูงสุดของกลุ่ม เป็นคน popular พิมพิมประภา รับบทควีน ราชินีแห่งมหาวิทยาลัยที่ครองใจหนุ่มๆทุกคนอย่างสมชื่อ เอสเตอร์ สุปรีลีลา รับบทเกล สาวสวยลูกคุณหนูที่ใครๆก็มองว่าเธอ สวยแพงราวกับเจ้าหญิง และปันปันสุทัตตา รับบทพระแพง เจ้าแม่แห่ง OneNightStand ตัวแรงตัวร้อนที่ใครๆก็อยากลิ้มรส แต่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปเมื่อ April Fool Day กำลังเล่นตลกกับทุกชีวิต หลังปาร์ตี้สุดเมามันที่สามสาวโปรยเสน่ห์กันในผับ ควีนกลับถูกพบเป็นศพในแม่น้ำเจ้าพระยา เกลกลับตื่นนอนขึ้นมาบนเตียงที่ไม่ควรตื่น และพระแพงกลับมีสติบนกองขยะข้างหอพัก โดยไร้ความทรงจำ ในคืนปริศนาที่ไม่มีใครคาดคิด จากคืนแห่งความเร่าร้อนสู่ชีวิตของวันใหม่ ของคดีฆาตกรรมคำลวง จะทำให้มิตรภาพความรักของทุกชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บอกเลยว่าแซ่บไฟลุกแน่นอน ปังตั้งแต่ไม่ลงจอเลยจ้า